บ่อยาก
บ่อยากเข้ากล้องบ่ครูคือไปนั่งอยู่ไกลแท้ แปดโมงสิบสี่นาที หอไตก็กำลังแล้วไปนั่งอยู่หุ่นหม้อบานนี่
จักหน่อยมันก็ไปแกะลายพระจันทร์ออก แกะหัวพระจันทร์ออกนั่น
ใส่ของบ่เป็นบ่นี่ มันเป็นโทษแต่เจ้าของ นั่งหลับตาดีๆ การใช้สิ่งใช้ของการ ใช้ของส่วนรวม การปฏิบัติตนปฏิบัติตัวมันก็ต้องมีกรอบมีขอบมีเขตมี กฎกติกามารยาทมี สังคมมีระเบียบสังคมวัฒนธรรมเข้าไปอีกหมดตัว ร่วมร่วมกันเรียนวิชาสังคมบ่อึดแต่แนวสิเรียน ฮู้ไปหลายแห่งเรียนหลายแห่งฮู้หลายสังคม สังคมศึกษาเพิ่นว่าศึกษาสังคม ศึกษาความเปลี่ยนไปของสังคม สังคมผู้ศึกษานี่ก็ตั้งแต่สองคนนี่แหละขึ้นไปเป็นสังคมขึ้นไป สังคมเอ่อ ครอบครัวพ่อกับแม่เริ่มสังคมครอบครัว ได้ลูกมาก็เป็นสังคมสาม สมาชิกในสังคมสาม ได้มาอีกก็เป็นสี่เป็นห้าเป็นหกไปแล้ว อยู่ร่วมกันก็เป็น สังคมชุมชนต่อไปหลายร่วมกันขึ้นก็เป็น กลุ่มเป็นหมู่บ้านเป็นคุ้มเป็นอีหยังขึ้นไป แต่ละคนก็มีแนวให้ศึกษาหลายอย่างพ่อก็มีแนวศึกษาแนวหนึ่ง มีความถนัดความสามารถจังใดมีเนี่ยนั่นมีนี่จังใดแม่ก็มีความรู้ความสามารถแนวใด ถนัดจังใดตัวลูกเต้าเล่าหลานก็เบิ่งกันออกมา แต่ว่า ก็มีกรอบมีกติกาของสังคมร่วมกันไว้ มีนั่นมีนี่ขึ้นไปไปจนฮอดประเทศชาติกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายระหว่างรัฐระหว่างเมืองก็เกิดขึ้นเดินตัวบัน เด็กกี้เขาเจ้าใส่คุณธรรม คุณธรรมเป็นตัวกำกับคุณธรรม นำความรู้คุณธรรม เป็นตัวว่าศีลธรรมเป็นตัวว่า สุมือเนี่ยศีลธรรมมันก็เอาบ่อยู่ คนมันดื้อมันด้านมันหยาบมันมึน พ่อแม่มันบ่จักมันศีลพากันปั๊มลูกออกมาทีนี่ผีมาเกิดมันก็จอกันออกมาจอคิ้วมา เขาปล่อยผีวันศุกร์วันศีลมากันมาถ่าเกิด ผู้ใดนอนน้ำกันมื้อนี่ละกูสิไปเกิดน้ำมันซั่นแต่ว่าสุกก็ได้เกิดขึ้นมานี่ล่ะพ่อแม่สุบ่จักวันศีล นี่ก็เป็น ที่มาของคำว่าบ่จักวันศีล ก็กลายเป็นสังคมคนเว้ายากกันตัวบัดเฮ็ดจังใดเฮาจังสิมาฝึกมาหัดกันตัวบัด เพิ่นว่ามืดมาสว่างไปมืดมา มืดไปสว่างมาสว่างไปสว่างมามืดไป เฮามันมาจังไสมันมาเกิดอยู่นี่มันแบบมามืดมาบ่ฮู้จัก ทีบจักตังหยังจังซี่แล้วมามาอยู่มาเกิดมารวมกันอยู่ในสังคมเกิดขึ้น ก็ต้องฮู้จักศึกษาฮู้จักค้นคว้าฮู้จัก เรียนรู้แต่ตัวระเบียบวินัยของสังคมของ อันนั้นมันเป็นจังไดแนวนั้นแนวนี้มันสิ สวยงามจังใดระเบียบสังคมสังคมสิเรียบร้อยจังใดมันบ่เรียบร้อยจังใดแนวใดมันสิเรียบร้อยแนวใดสิบ่เรียบร้อยแนวใดสิวุ่นวายแนวใดสิบ่วุ่นวาย แนวใดสิเป็นภาระต่อผู้อื่นแนวใดสิบ่เป็นภาระผู้อื่น แนวใดสังคมเขาต้องการแนวใดบ่เป็นที่ต้องการของสังคมเด้อตัวต่อไปอีกโอ้บ่เบิดแต่แนวเว้าอ่ะ คันเขาบ่ต้องการหลายๆก็เอิ้นว่าขยะสังคมเนี่ยต่อไปเขาสังคมใดเขาก็บ่อยากรับ อยู่บ้านเขาก็บ่อยากรับอยู่ซองเขาก็บ่อยากรับ จักสิเอาไปไว้ไสเอาไปไว้โรงเรียนเอาไปโผดอยู่หั่นอยู่นี่ก็บ่มีผู้ใหญ่อยากรับ จนได้เอาไปโผดที่มองหันมองนี่อันนี้ก็เอิ้นว่า สังคมบ่ต้องการ มันสังคมบ่ต้องการก็คือสิ่งของที่คนบ่ต้องการเอาของเหลือถิ่มเขานั่นน่ะของเหลือถิ่มก็เอิ้นว่าขยะคันสังคมบ่ต้องการก็เอิ้นว่าขยะสังคมนี่ก็เว้าอยู่บ่อยๆเพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ตลอด เกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวันเฮาหมู่เฮาอยู่นำกัน หลายคนมันก็เป็นสังคมของกลุ่มหนึ่งสังคมของโรงเรียนสังคมของ นักเรียนนั่นตัว ความรับผิดชอบต่อสังคมแต่ต่อบัดนี้มีระเบียบมีวินัยมีความรับผิดชอบตัว เจ้าของรับผิดชอบบ่รับผิดชอบ ซุ่มอัน พ่อแม่ไปขายเลขขายอันนั้นมีบ่ซอยกันสอดส่องเบิ่ง การไปการมาเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันเริ่มลามมาฮอดบ้านเฮาแล้วเฮ็ดจังได๋มันจังสิป้องกันอยู่เนี่ย เฮาต้องป้องกันเจ้าของดีที่สุดซุ่มหมู่บ่ฮู้จักรักษาป้องกันระเบียบของสังคมบ่ฮู้จัก ผลกระทบผลเสียหายที่สิเกิดขึ้นต่อสังคมส่วนรวมเนี่ยมันก็ซุ่มเห็นแก่ตัวก็บ่อึดซุ่มไปแล้วก็ตัวเขาก็มีซุ่มหนึ่งว่ามันบ่ไปสิมีกินอีหยังคันคันมีกินแล้วตายมันสิเลือกเอาอีหยังมันก็ต้องคิดได้ดีอันนี้ต้องคิดว่าผลเสียหายที่มันสิเกิดขึ้นต่อ สังคมส่วนรวมต่อครอบครัวนั่นตัวพ่อแม่ไปมาจังซี่หาจังซี่เขาก็เจ้าซุมื้อนี้อุบลเขาเจ้าให้ไปกักตัวอยู่ทุ่งนากักตัวอยู่ทุ่งนาหาลางเทื่อก็ไปกินข้าวเอาแนวอยู่แนวกินไปส่งกันไปล้างถ้วยล้างจานก็ติดกันมาได้คือกัน แนวหนึ่งที่สิป้องกันได้ก็คืออ่าเรื่องของ ฟ้าทะลายโจรบ่ ผู้ใดบ่ทันได้มีผู้ใดมีผู้ใดบ่ทันได้มีเอาเสี่ยงไว้เขาเจ้าให้กินมื้อละสี่เทื่อ ที่จริงคนสิให้นักเรียนกินซุมื้อจักอาทิตย์หนึ่งซะก่อนติดต่อกันซะก่อนบ่ป้องกันไว้ผู้ใดเป็นไข้เป็นหยังรักษาไข้แต่ว่าคัน บ่ไข้ก็บ่บ่ทันได้ฟ้าวกินก็ได้แต่ว่าคันได้กินพร้อมกันก็กินเบิดหมู่บ้านอาจสิ ได้อยู่จังใดบุนี่แต่ว่าเขาเจ้าบ่แนะนำเพราะว่ามันสิแพ้ต่อตับผู้ใดไข้คันสงสัยว่าสิไข้โควิดมามันบ่มีเตียงบ่มีหยังอยู่แล้ว มีแต่นอนถ่าตายซื่อๆมีแต่ข่าวอนิจอนาจใจ บางเขาเจ้าโทรมาขอเตียงหาเตียงบ่ทันได้ได้อยากพาพี่น้องไปอยู่เตียงอยู่ไสรักษาได้โรงพยาบาลได้รักษาได้ เท่าหนึ่งโทรมาว่าตายแล้วบ่ายสองก็ตายแล้วนอนถ่าเตียงอยู่ นอนถ่าเข้าโรงพยาบาลอยู่เตียงสนามตายคาเตียงสนาม จะให้มันมาฮอดบ้านเฮาเนี่ยแต่ ดูแลเจ้าของอ่าดูแลรักษาวินัยของเจ้าของมีหน้ากากสวมหน้ากากสวมแมสมีล้างมือล้างมืออย่าสัมผัสใกล้ชิดกันแหงอยู่โรงเรียนสละแหง พื้นที่เสี่ยงกันมันก็สิเกิดขึ้นตัวผู้ใดเสี่ยงพ่อแม่ผู้ใดไปขายเลขไปขายเบอร์มากก็บอกกันเนี่ยบ้านดงดิบก็ขอซื้อมาแล้วพ่อแม่ผู้ใดมา ไปขายมางวดก่อนนี่งวดนี่บ่ทันได้กลับมาอยู่เนี่ย เขาสิให้กลับบ่ผู้บาทเนี่ยเพราะว่าไปขายฮอดอันกรุงเทพกรุงเทพเขาห้ามข้ามจังหวัดห้ามเดินทาง เพราะว่าหาลางคนเทื่อก่อนนี่เขาห้ามเดินทางก็ลอยมาก็มีลักมาพากันลักมาลอยขนของมาตัวเขาสู่ที่ทั่วแดนมาว่าเจ้าของบ่ได้ไป อันสมุทรสาครมันก็ตัวเขามาก็มีได้เด่นอันนี้ก็บ่รับผิดชอบต่ออันเจ้าของแล้วก็บ่รับผิดชอบต่อสังคมพร้อมอันที่สิเอิ้นว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะ ผลเสียหายผลกระทบเสียหายจังมามันเสียหายเกิดขึ้นเรื่อยๆของเฮามันก็เกิดความเสียหายเกิดขึ้นเกิดขึ้นต่อบ้านต่อเมืองต่อเศรษฐกิจจังซี่แหล้วเบิ่งตั้งแต่เขาเจ้าประเทศอื่นเขาเจ้าบ่ได้ใส่หน้ากากแล้วเด้เขาเจ้ารักษามีระเบียบมีวินัยประเทศจีนเขาเจ้าเอาวินัยเบื้องต้นนี่เด้ รักษากัน ฉีดวัคซีนมันก็บ่ทันได้ครบแต่ว่ามันหั้งกันโควิดได้ตัวเพราะว่าเขาเจ้ารู้จักระเบียบรู้จักวินัยรู้จักซอยเหลือเจ้าของผู้ใดบ่ฉีดวัคซีน อีหยังน่ะฟิลิปปินส์น่ะนะ ให้ถือว่า บ่แม่นคนประเทศฟิลิปปินส์โลดอีหยังนั่นน่ะเราสิฆ่าที่ไม่เบิดพ่อใหญ่อันนั้น ประธานาธิบดี กับยาเสพติดเราสิฆ่าที่ไม่เบิดแล้วว่า กับพวกบ่ฉีดวัคซีน อันนี้ก็ บ่ทันได้ถึงขนาดปานนั้นเฮามันอยู่ อลุ่มอร่วยกันอยู่กับให้รักษาเจ้าของให้รักษาตนรักษาตัวเจ้าของอย่าไปใกล้อย่าไปสัมผัสอย่าไปนั่นไปนี่ บักขี้หาดคือว่าสิตัดผมตั้งแต่เนิ่นย่านแต่ผู้สาวบ่มักบ่ ปานใดมันสิมีระเบียบมีวินัยมันตัดเราไป ของอุจจาระหาด ตัดเราไปยืดหัวชูหัวขึ้นดูยกหัวขึ้นดู ใหญ่แล้วก็บ่ต้องให้ไปไล่ไปบอกระเบียบวินัยผู้นั้นผู้นี้คือกันการใส่สิ่งใส่ของอีกเติมเข้าไปอีกของส่วนร่วมของเป็นของส่วนร่วม อันพวกของมาใหม่เตาบ่เตาเผาขยะนั่นครูบอกให้ครูสอนมันก็บ่ทันได้เปลี่ยนอยู่เอากองฟืนลงไปหน่อยจักหน่อยนึงเอาเสื้อเฟืองลงไป เอาฟืนลงไปจักหน่อยนึงเอาไว้พื้นแล้วก็เทขยะใส่แล้วจังจุด จุดแล้วจุดทั้งเทิงบีก็ได้ควันไฟลงทั้งเทิงบีละให้มันใหม่อยู่เทิงแล้วสิจุดใส่ก็ได้จุดใส่ก็ได้ใหม่เบิด แต่ว่าให้มีฟืนซะก่อนเอาฟืน เอากองไม้ลงใส่นี่ส่วนไม้อยู่นี่ก็มี ไม้ไผ่ ไม้ไผ่น้ำมูนี่ก็หลายอยู่นี่บอกให้ครูว่าเก็บกับบ่เก็บมื้อนั้นก็ได้เศษไม้ไผ่เศษไม้ไผ่อยู่หลังอาคารเนี่ยไปอ้อยฟืนบ่ต้องใส่หลายดอกหักใส่เพราะจักหน่อยเพราะมันเป็นเชื้อเพลิงขึ้นไปให้มันดูดอากาศดูดดูดออกซิเจนเข้าไปเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแบบ อิหยังล่ะใส่แก๊สไฟเออใส่ความร้อนของอากาศเข้าไปเผาซอยเข้าไปอันนี้ก็หัดใส่สักวันเบิ่งนำการเฮ็ดให้มันเป็นแล้วก็เรื่องของจุลินทรีย์เรื่องของปุ๋ยหมักเศษอาหารถามอาจารย์อยู่ในวัดเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดไปถามจักเถื่ออันนี้ครูก็ ไปแล้วก็แล้วเลยนี่โสถิ่มไปซื่อๆนะบ่พากันเบิ่งบ่พากันติดตามให้พากันเบิ่งเอาเนี่ยพากันติดตามเบิ่งเนี่ยอย่าสิให้นำเอาสู่แนวหลาย วินัยของครูหรือว่าการงานของครูก็มีอยู่อืมมันสิออกเรียนออนไลน์ไปพุ่นละต่อไปว่านี่คัน เฮาบ่มีระเบียบบ่มีวินัยบ่รู้จักรักษาตนรักษาตัวอันนี้ก็พากันเฮ็ดเอาปฏิบัติตัวเอาการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกส่วนหน้ากันเถิด